สวัสดีครับ <laughs> จากคลิปก่อนที่ว่าผม บอกวิธีการจำขั้วปลั๊ก OBD2 ของ Vigo เช็ครหัสวิเคราะห์นะครับ ต่อมา คลิปตอนนี้จะเป็นการ ดูหลอดไฟกระพริบว่า จะกระพริบลักษณะไหน เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างการกระพริบที่เป็นปกติก่อนที่ไม่มีรหัสวิเคราะห์ มาดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะจำลองให้ว่าถ้าว่า ทดลองดึงปลั๊กเซ็นเซอร์ออก1ตัวแล้วก็จะกระพริบแบบไหนอะไรคือตัวนั้นครับมาดูตัวอย่างกัน จำขั้ว ที่4เข้ากับขั้วที่13แล้วก็ เปิดกุญแจ on นี่นะครับ แล้วก็หลอดไฟเช็คเอนจินเขาจะกระพริบให้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ถ้าจังหวะกระพริบ สม่ำเสมอแบบนี้ เห็นไหมเขากระพริบเท่ากันเป็นจังหวะสม่ำเสมอ อันนี้คือไม่มีรหัสวิเคราะห์ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะจำลอง ด้วยการ ดึงปลั๊ก แอร์โฟก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวออฟกุญแจก่อนนะ มาเดี๋ยวเรามาดึง ปลั๊ก แอร์โฟ ออก นี่นะ แล้วเรา ทดลอง เปิดกุญแจออนดูซิเขาจะตรวจเจอเลยไหม เจอเลยแบบนี้ถ้าอย่างนี้ นี่นะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆโฟกัสกล้องไม่ค่อยดีมาแล้ว นี่เห็นไหม เขาเจอรหัสแล้วนับซินับยังไงนับใกล้ๆเลยเข้ามาดู การนับก็คือหลอดที่จังหวะที่สว่างนาน ก็จะนับเป็นหลักสิบ จังหวะที่สว่างแป๊บเดียวก็นับเป็นหลักหน่วย ตัวอย่างนี้จะอ่านว่าอย่างไร 1 2 3 1เท่ากับรหัส31ใช่ไหม1 2 2แล้วก็1 2 3 4เท่ากับ24 1 2 3 1 31 หนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสาม สี่สามอะไร34ใช่ไหมเฮ้ยโอเคนั่นแหละนับงง ตามนี้แล้วกัน เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ต่อไปเรามาดูกันที่คู่มือกันนะ นี่อันนี้คือการ ขึ้นปุ๊บปุ๊บอันนี้กระพริบยาวลงมาแล้วเว้นแล้วก็กระพริบยาวลงมาแล้วก็เว้นแล้วก็ดับแล้วก็ สว่างยาว อันเนี้ยจังหวะเท่ากันหมดทุกจังหวะก็คืออันนี้คือเป็นรหัสแรกที่ให้ดูคือไม่มีโค้ดเป็นจังหวะ normal จังหวะปกติ นะต่อไปดูด้านล่างต่อมาอันนี้จะเป็นการนับ ใช่ไหมอันนี้ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่นับได้นับได้อันนี้ติดสว่างปุ๊บ แล้วก็ดับเว้นแล้วก็สว่าง สว่างอย่างนี้ก็ได้เท่ากับตรงนี้ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่12ต่อไป อันนี้เท่ากับ10 31เขาจะแบ่งเป็นช็อตๆอย่างนี้ เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยตามนี้แหละ <laughs> คู่มือเขาบอกอย่างนี้ เดี๋ยวจะพามาดูของเราที่เรานับได้เมื่อกี้นี้เท่าไหร่31กับ24คืออะไร นะเดี๋ยวจะหาให้ดู นี่31ก็คือ P0100 31 P0102 31ก็เกี่ยวกับวงจรปริมาตรการไหลของอากาศก็เราดึงปลั๊ก Air 4 ออกใช่ไหม ต่อไปโค้ด24 24ก็คือกระแสไฟฟ้าวงจรอุณหภูมิอากาศ เพราะว่าใน Air 4 เขาจะมีอยู่2วงจรใช่ไหมวงจรอุณหภูมิอากาศกับวงจรการไหลของอากาศตามนี้เลยก็ถือว่าตรงนะ เดี๋ยวไอ ตารางอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นไฟล์รูปภาพแล้วก็ตั้งโพสต์ไปให้อีกโพสต์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคตามนี้ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ <laughs> ก็ กอดูหลายๆรอบหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ผมยังงงเลย <laughs> ขอบคุณครับ